ม
สายนี้ค่ะแนนสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะแนน
เอ๊ะทำไมวันนี้ตัวเอ็นมาตลอดเลย
ค่ะ
เออวันนี้นอนหนูเยอะจ้ะ
สวัสดีครับ
แนนเหงายังไงคะ
แฟนเขาไม่ค่อยใส่ใจอะค่ะพี่
อืม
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 รักกันมานานยังเอ่ย
4 ปีกว่า
ปีกว่าๆค่ะ
4 ปีกว่าแล้วอืมค่ะไม่ใส่ใจนี่คือยังไงบ้างคะ
ๆค่ะ คือเขาเล่นเกมตลอดเวลาเลยอะค่ะ
อ๋อติดเกม
ติดเกม
ใช่ ค่ะ
อืม
อายุเท่าไหร่แล้วคะติดเกมเนี่ย
ก็คือ 22ค่ะ
อ๋อ
อืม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 
ก็ส่วนใหญ่วัยนี้ก็ <laughs> โอ้โห กดกันสุดฤทธิ์เลยนะคะแนนเองก็คือเรียนอยู่ด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
อืมอืม
แล้วไงคะเขาติดเกมมากแล้วปฏิกิริยายังไงโทรไปหาคุยกัน
ตอน โทรไปหาก็ไม่รับ
ไม่รับสายติดเกมอยู่
ใช่ค่ะ
อืม
ถึงรับก็คือเหมือนกับไม่คุยพูดเวลาเราพูดอะไรไปเหมือนเราพูดอยู่คนเดียว
อืม
เขาก็จะไม่ คือบางทีถามว่าถามเขาฟังอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกฟังอยู่นะแต่พอถามเขาว่าเมื่อกี้พูดอะไรไปเขาก็ตอบเราไม่ได้
อืม
อืม
อือฮึ
ระหว่างนั้นก็จ้องจออยู่
ใช่
ใช่ปะ
ก็คงใช่ค่ะ
อืม
อืมแล้ว ก็ หลายๆอย่างด้วยล่ะค่ะคือมันเป็นความที่เราไม่เข้าใจกันด้วยเยอะด้วยอะ
อืม
อืม
มีเวลาอื่นที่เขาเป็นปกติธรรมดามนุษย์บ้างไหมคะที่ละสายตาจากจอเล่นเกมแล้วมา ทำอะไรที่เป็นปกติกับเราอย่างเงี้ยค่ะเช่นไปเที่ยวกันดูหนังหรืออะไรเงี้ย
น้อยมาก
อืม
อืม
หมายถึงว่าเอออะไรเขาก็จะกลับบ้านเล่นเกมอย่างเดียวงี้
ใช่ ก็คือเวลาเขาเล่นเกมเนี่ยเขาก็ เล่นดึก แบบบางทีก็ยันเช้าเลยอะค่ะ
โอ้โห
อืม
นะคะ
ใช่แล้วเขาก็นอนตอนกลางวัน
แนนก็
อย่างเงี้ย
อืม
วิถีชีวิตก็จะสวนทางกัน
ค่ะแล้วเขาก็
แนนคะเขาเพิ่งเป็นหรือว่าเป็นมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ คือหนูกับเขาว่าเคยคบกันแล้วเคยเลิกกันไปเรื่องเกมเนี่ยครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วเขาก็กลับมาแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนให้
อืม
แต่ถ้าให้เขาเลิกเขาเลิกไม่ได้นะแต่ถ้าให้ลดลงเนี่ยเขาลดได้
เหรอแล้วเขาลดไหมอะคะ
อืมใช่ แรกๆเขาก็ลดนะคะแรกๆเขาก็เล่นวันหนึ่งก็ชั่วโมงสองชั่วโมงแต่พอแบบนานๆเข้าอย่างเงี้ย ยิ่งติดเน็ตที่บ้านเลยอย่างเงี้ยยิ่งไปเลย
อืม
เขาเล่นเกมอะไรอะคะ
ช่องว่าง ออนไลน์อะค่ะ
อืม
มันจะมีหลายๆคนที่ได้ไปรู้จักกับคนนั้นคนนี้คนนี้ได้
อืมๆๆๆๆๆๆ
เดี๋ยวถามก่อนน้องแนนเคยเข้าไปเล่นเกมกับเขาไหม
ค่ะ เคยค่ะ
เออแล้วหนูรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เล่นได้อะเล่นกับเขาก็เล่นได้แต่แบบบางทีเล่นเราเล่นด้วยกันเนี่ยแต่มันก็เหมือนเราเป็นเพื่อนกันมันไม่เหมือนเราเป็นแฟนกันนะคะพี่
อื
อืม
อ่า
ม ค่ะไม่หรอกกำลังจะบอกว่าบางคนเขามีโลกที่เขาชอบแบบเนี้ยค่ะคือการที่เราจะนั่งตั้งหน้าตั้งตาว่าเฮ้ยทำไมอะเธอต้องเลือกฉันด้วยสิคืออยากให้ลองเข้าไปดูในสิ่งที่เขาชอบก่อนว่าเอ้ยมันมีอะไรมันอะไรยังไงบ้างแต่คราวนี้แนนคงถึงขั้นอึดอัดเต็มที่แล้วล่ะเขาเล่นเกมวันละกี่ชั่วโมงคะ
เนี่ย นับไม่ได้ค่ะพี่
จริงเหรอนับ
ตื่นมาเขาก็เล่น
อ้อ
ทานข้าวก็เล่นแล้วก็นอน
อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วที่บ้านเขาไม่ว่าอะไรเลยเหรอจ๊ะแนน
ใช่ เขาไม่ฟังใครอยู่แล้ว
อืม
โหตายละ
ใช่
น่าเหนื่อยเกินไปเนาะเหนื่อยถึงที่สุดยังคะแนน
เหนื่อยแล้วแต่รู้สึกว่า ทำใจที่จะเลิกไม่ได้อะค่ะพี่
อืม <chuckles> แล้วมันไปข้างหน้ามันไหวไหมล่ะหนูว่า
อืม
หรือว่าเราเปิดร้านขายเกมนะ
เออทำให้มันเป็นธุรกิจไปเลย <chuckles>
เราทำอะไรเกี่ยวกับเกมของเขาไปเลยเอออะไรแบบว่าเป็นธุรกิจของเกมกันหรือว่าคุยเรื่องเกมกับเขาไปเลย
คือ อืมคือ
ถ้าเปิด
ไม่กล้าแนะนำที่จะบอกว่าให้เปลี่ยนเขาหรือรอจนกว่าเขาจะเปลี่ยนเพราะคนเราบางทีมันเปลี่ยน
อืม
อืม
ยากเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราเปลี่ยนตัวเราเอง
อืม
ก่อน
ไหวไหม
ไหวไหมถ้าไม่ไหวอะไรอีก
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวก็ต้องแยกย้าย
อืมใช่ค่ะ
ค่ะเอ้า
นะนี่ไงมีอันนี้ส่งมาเป็น SMS ปัญหาโลกแตกค่ะแฟนติดเกมดูบอลชอบสนุกเกอร์ <chuckles> โอ้โหอันนี้มา3อย่างเลย
เออ
ใช่ธรรมดา
คบกันมา7 ปีแล้วปลงแล้วค่ะนี่ไง
อืม
ต้อง
แต่
การการปลงอ่ะแต่นี้พี่รู้สึกว่าแนนก็ยังอายุ
ค่ะ
ยังเด็ก
จิ๊ดเดียวเองเนี่ย
ค่ะ
จะไปทนอยู่แบบนี้ไป อีกนานแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เวลาหนูพูดให้เพื่อนฟังอย่างเงี้ยเพื่อนหนูเคยพูดว่าอ่ะมันติดเกมก็ดีแล้วไงดีกว่า
ค่ะ
เดียงไม่ติดผู้หญิง
มันติดหญิง อ่าใช่
ใช่ไหม
แล้วก็แบบแต่เขาก็เขาดีความดีเขามีนะคะคือพี่เขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืม
เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เอาเลยเขาคือเรื่องเนี้ยเรื่องเดียว
อืม
คือในความเป็นคนดีก็เข้าใจค่ะแต่ว่าใส่ใจกันไหมเอางี้ก่อนคือเป็นคนดีเป็นเพื่อนก็ได้แต่ว่าเป็นคนดีที่จะเป็นแฟนกันมันก็คือการใส่ใจกันให้เวลากันตรงนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน
อืม
อืม
ค่ะ
ใช่ป่ะคะแนน
แบ่งเวลานะแนนเนาะต้องคุยกันเรื่องเวลา
อืม
ไอ้วิธีคิดเมื่อกี้มันเป็นวิธีคิดบวก พี่ถึงได้บอกไงว่าจริงๆคนเรามาอยู่ที่คิดไงคะถ้าแนน
แต่ความ
ใช่ใช่
คิดอย่างนั้นได้จริงๆนะหมายความว่าเชื่อได้อย่างนั้นจริงๆว่าเฮ้ยดีแล้วที่เขาไม่ติดผู้หญิงไม่กินเหล้าไม่อะไรอยู่อย่างนี้ก็โอเคอย่างนี้แปลว่าอยู่ได้ถ้าคิดอย่างนี้เชื่อได้อย่างนี้จริงๆแต่ไม่ใช่ว่าแบบคิดแล้วก็แค่ปลอบใจตัวเองไปแล้วก็ทนไม่ไหวเนี่ย
อ่า หาเชื่อได้ทุกวัน อืม
มันก็
อืม
อืมอืมมันก็
ไม่ใช่ไง
ค่ะ
ไม่ใช่
อืม
คือยังไงยังคงยืนยันค่ะการมีความรักเราต้องมีความสุขบ้างตามสมควรนะคะคือถ้าเมื่อ
อืม
ค่ะ
ไหร่ก็ตามมีความรักแล้วตั้งหน้าตั้งตาอดทนเนี่ย จะต้องถามก่อนว่าอดทนเพื่อ
ถูกต้อง
ใช่ไหมพี่เบิร์ดคือแบบอดทนเพื่ออะไรก่อนคือไม่ได้บอกว่าเฮ้ยทุกคน
อืม
เลิกเถอะเลิกอดทนแต่หมายถึงว่าต้องดูก่อนว่าจะอดทนเพื่อเห็นอะไรในอนาคต
อืม
อืม
คือติดเกมอาจจะไม่ได้เลวร้าย
อือฮึ
แต่อย่างน้อยการเป็นแฟนกันมันก็ต้องมีปัจจัยด้านอื่นในการใช้เวลากันน่ะ
ค่ะ
ชื่นใจกันบ้างนะ
อืม
อืมมันเป็นแค่นั้นนะ
ของรางวัลที่ได้มา มีค่าพอที่จะทนไหม
ทำไม มีนะคะพี่ชอตคืออย่างนี้บางคนต่อสู้เพื่อให้ได้เขามาตอนต่อสู้ก็เหนื่อยได้เข้ามาก็เหนื่อยอีก
อ่า
<laughs> คือแบบ
เหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่าเพราะนั้นแนนคะอายุขนาดเรามันมีโอกาสในการเลือกอีกมากมายต่อให้อายุเยอะนะก็ต้องเลือกที่จะมีความสุขอ่ะ
อืม
นี่เออเจอเยอะเลยอ่ะเป็นคล้ายคุณแนนเลยค่ะอยู่ด้วยกันเขาเล่นเกมปล่อยเรานอนคนเดียวตลอดเลย
อืม
แล้ว
ใช่ค่ะ
ปลุกเราไปเรียนตอนเช้าทุกวันอืม
ปลุกเราไปเรียนตอนเช้าทุกวัน อืมค่ะเออแต่อันนี้ยังมีความใส่ใจหยอดมาให้ชื่นใจเป็นน้ำหยดสักหยดหนึ่งก็ยังดีนะ
หยดหนึ่งปลุกไปเลย
คือเล่นเล่นทั้งคืนแล้วตอนเช้าปลุกให้ไปเรียน
ก็ยังน่ารักใสนะ แต่
แต่ว่า
อืม
อืม คือไม่รู้เวลาถามเขาว่าอย่างเงี้ยสนใจไหมเขาบอกสนใจก็สนใจอยู่นี่ไงอะไรแบบเนี้ย
แต่ตาก็ไม่ว่า
ไม่
เขาก็หวานของเขานะ
ไม่
เขาพยายาม
เขาก็บอกเขาสนใจ
อืม
แต่ไม่รู้เขาสนใจยังไง
เออหรือไม่อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าก่อนที่ในที่สุดรู้สึกว่าจะทนไม่ได้จริงแนนลองเอาความสุขของเราไปผูกอย่างอื่นบ้างคือไม่ต้องไปนั่งตาปริบๆรอ
เออเขาเล่นเกมเราก็ทำอย่างอื่น
แนนไปเตะตะกร้อเนี่ยแนน
เออ
<chuckles> อ่ะจริงๆไปทำอย่างอื่นเนาะ
ไปทำอะไรไปอะไรซะบ้าง
ไม่แต่เวลาหนูเล่นกับเขาอะบางทีก็มีอยู่ที่เวลาหนูเล่นแล้วบางที
ไป
เขาก็เลิกเล่นแล้วเขาอยากให้เราไปสนใจเขา ด้วย
เออ อย่างนี้พี่ก็รู้แล้วล่ะ
แล้วเราไม่ไป
เออหนามยอกกับหนามบ่ง
เขาเขาก็มางอนเขาก็มาโกรธ แล้วพอเราถามเขาว่าอ่ะเรารู้ไหมเวลาที่ไม่สนใจเรา
กด อืม
เรารู้สึกยังไงเขาบอกมันไม่เหมือนกันเขาพูดอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ย
โอ้โห
อืมไม่เหมือนกันตรงไหน
แหม
หนูก็ว่ามันเหมือนกันมาก
ช่างเห็นแก่ตัวจริงๆเลย <chuckles> พอฉันน้อยใจเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่เธอน้อยใจไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ
เออ
อืม
<chuckles> นะอยู่ที่แนนเลย
นั่นแหละอยู่ที่ว่าแนนทนเขาได้แค่ไหนแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะ
คือเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของการจูนกันนะคือไม่มีใครหรอกค่ะจะแบบว่าแหมฉีกซองออกมาแล้วสำเร็จรูปออกมาเท่เก๋ดูแลเอาใจใส่แต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าเรายอมรับในข้อเสียหรือว่าข้อดีของเขาพอจะทดแทนข้อเสียของเขาได้ไหมข้อดีก็ไม่มีอุดมไปด้วยข้อเสียก็ต้องถามตัวเองว่าพอหรือยัง
อืม อืม
นะ
ถ้าต้องทนเนี่ย เมื่อยนะ
<chuckles> นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าทำใจได้ไหมถ้าจะเลิกกับเขา
อืม
อะไรอย่าง
ก็ไม่รู้สิคะไม่จำเป็นต้องรีบนะตอนนี้ก็ได้จ้ะพี่อ้อยว่านะคะเพียงแต่แค่ว่า
ค่ะ
อย่างแรกก่อนเอาความสุขไปผูกกับเรื่องอื่นก่อนลองดูซิว่าเวลาที่เราหายไปอ่ะเขาจะมีความสุขกับการเล่นเกมของเขาอยู่ไหมล่ะ เพราะตอนนี้ฉันก็ไม่มีความสุขกับการเดินช้อปปิ้งเล่นกีฬาไปฟิตเนสตั้งใจเรียน
ค่ะ
และถ้าเกิดวันหนึ่งเขารู้สึกว่าหันมาแล้วโอ้โหไม่เห็นมีใครมานั่งรอเหมือนเดิมเลยดูซิว่าเขา
ค่ะ
อืม
จะแสดงอาการอะไรบ้าง
ค่ะ
นะคะก็เป็นอันหนึ่งดีกว่าที่ต้องรอให้เขาเปลี่ยนเพื่อเรามันเปลี่ยนยากด้วยค่ะและไม่แน่นะถ้าบอกให้เลือกเขาอาจจะเลือกอันนั้นก็ได้ไม่ได้เลือกเราเลือกเกมอีก
ใช่
<chuckles> ก็เป็นไปได้
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงด้วยการให้เขาเลือกเลย
จะเสี่ยงถาม
แต่ถามเขาเขาก็บอกเขาเลือกเราโอ้เขาพูดอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะเวลา
เลือก จ้ะ
ถามเขาจะเลือกอะไรเวลาทะเลาะกันหนักๆถามจะเลือกอะไรจะเลือกเกมไปเลยไหมอยู่กับมันตลอดชีวิตเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็บอกว่า เขาก็ต้องเลือกเราสิแต่ตอนนี้เขายังเลือกไม่ได้
เออเลือกเราเสร็จแล้วก็หันหน้าไปเล่นเกมต่อ
กดต่อหรือไม่ก็ลองตั้งกติกาลองดูไหมล่ะคะว่าเขาจะยอมรับในกติกานี้ได้ไหม
เออวันละกี่ชั่วโมงหรือตอนไหน
ใช่
อืมแบ่งเวลา
บ้างที่เหลือก็เป็นของเราบ้างอะไรอย่างนี้
เออลองดูกติกา
นิดหนึ่ง
นี่ช่วยหลายอย่างแล้วนะไม่ให้แนนเลิกเนี่ยพี่ช่วยมากเลยนะ
ค่ะ
ลองดูก่อนแต่ถ้าทุกกติกาที่ตั้งขึ้นมาเขาไม่สามารถทำได้ก็ต้องถามตัวเองแล้วละว่าถึงเวลาหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
จ้าแนนโอเคค่ะขอบคุณนะค
นะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
บายบาย
พี่เบิร์ดเล่นเกมปะคะเล่นไหม
พี่เบิร์ดอยู่กับเกมไม่ได้ครับ
ค่ะ
พี่เบิร์ดอยู่ไม่ได้อยู่ได้แป๊บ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 เองเล่นได้เล่นได้
อืม
เข้ามาแป๊บเดียวครับก็
ค่ะ
ไม่ได้แล้วครับอืม
อืมนะคะแต่คนติดเกมเนี่ยบางคนเขาติดจริงๆนะคะ
ใช่ใช่
ติดมากๆอะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ full option เลยค่ะ
อืมอืม
อุ้ยขอโทษค่ะพูดไม่พอ
<laughs>
<laughs> แฟนหนูติดยาวัวลานนกไก่ชนผู้หญิงแถมมาขอเงินอีก
โอ้อันนี้มาแพ็กเกจเลย
เมื่อกี้งั้นเมื่อกี้ดีกว่าเยอะเลยค่ะ
อ่าใช่
น้องแนนน้องแนน
คิดบวก
ใช่
<laughs> น้องแนนดีขึ้นไหมคะ
คะแนนดีขึ้นเลย
<laughs>
<laughs> คะแนนดีขึ้นเลยทันที
คิดบวกคนหนึ่งเหมือนกัน
เมื่อกี้มีคนบอกว่าเห็นพี่ฉอดกับพี่เบิร์ดแล้วขำ นั่งสัมภาษณ์กันมาแต่
<laughs> นะคะ
เมื่อกี้ตอนมานั่งก็คิดแล้วนะ
เออ
จะพูดอยู่แล้วนะว่าสองคนเนี่ยสัมภาษณ์ในรายการวิทยุกันมาตั้ง
อ๋อตั้งแต่ตอนนู้น
20 ปีผ่านมายังนั่งอยู่ด้วยกันเลย
ยังนั่งอยู่ตรงนี้เลย
ไม่ไปไหน
<laughs> เดี๋ยวนะคะมีอันนี้ค่ะเขาให้ความเห็นมาอันหนึ่งยิ่งติดเกมยิ่งอันตรายโอกาสมีคนอื่นง่ายคือมันก็คงมีโอกาสกันหมดอะค่ะเพราะจริงๆเกมปัจจุบันนี้มันเป็นเล่นกันไป
ใช่
แชทกันไป
ใช่
คุยกันไป
ใช่
แต่ก็นั่นในที่สุดค่ะมันก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ไปเล่นเกมแล้วจะไปมีคนอื่น
เล่นเกมกับใครอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้บอกว่าเหงามากครับแต่อยากมีคนดูแลทำไงดีโอ้ยถ้าพี่รู้พี่ก็ทำเองแล้วล่ะ
ใช่
พี่จะทำให้
น้องอย่าถามคำนี้เลย
<laughs> พี่กับพี่เบิร์ดก็ทำแล้วล่ะ
<laughs> อย่าถามคำนี้นะน้อง
พี่จะหา พี่จะหาไว้เผื่อ3-4คนเผื่อแบ่งด้วย <laughs> ซะส่วนใหญ่นะคะ
ถามผิดคนแล้วล่ะ
<laughs> นะคะเดี๋ยวนะพี่ๆครับผมต้องทำยังไงครอบครัวแฟนผมจะรับในสิ่งที่เราเป็นอ๋อเป็นน้องเป็นทอมกับดี้นะคะ
อืม
ผิดมากไหม
อืม
ค่ะเราจะเริ่มออกจากโลกของคนเหงาไปสู่ปัญหาอื่นๆแล้ว
<laughs> ค่ะ
นะคะ
ความรักไม่ผิดหรอกค่ะแต่ว่าคงจะต้อง ให้เวลาในการแก้ไขปัญหา
ใช้เวลา
เนาะ
นะคะไปเรื่อยๆยังเชื่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะโจทย์ใดก็ตามที่ยากมันยิ่งวัดใจว่าเรารักกันมากพอไหมลอง
พูดคุย
อืม
ดูก่อนค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ